ครับสวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันที่ 5 เมษายน 67 นะครับเพิ่งไปส่งเอฟเฟกต์เพิ่งกลับมาตอนนี้เวลาเที่ยง 10 นาทีครับ เดี๋ยวผมจะมีสอนมีทำเพลงอัดกีตาร์ตอนช่วงบ่าย 2นะครับ เดี๋ยวคุณโอ๊คจะมาช่วยอัดกีตาร์นะครับเดี๋ยวผมจะทำรีวิวคลิปเสียงให้นะครับ touching สายตอนนี้ก็คือเดี๋ยวไป ใครได้ไปเอาไปแต่งเพิ่มเอาอีกหน่อยนะครับ ถ้าเล่น touching นี้ไม่ได้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มก็คอมก็ขันได้ปกติ มันจะสูงประมาณนี้ครับตอนนี้ที่อยู่นะครับ ใครอยากได้เตี้ยหน่อยไม่สนใจเรื่องมันจะเสียงบี้หน่อยไม่เป็นไรลดรับได้ก็เอาลงได้ครับเพราะว่าตอนนี้ saddle มันยังสูงอยู่เลย นะครับแต่ว่า saddle มีบางตัวเนี่ย มันขันไม่ได้มันแข็ง ผมจำไม่ได้ว่าสาย4หรือสาย5นะครับมันจะแข็งมากไอตัว saddle เป็นสนิมมันก็คือจะต้องเอาถอด saddle ออกแล้วไปแช่ในน้ำมันนะครับหรือว่าสเปรย์อะไรที่มันจะกัดสนิมมันนะครับ แล้วค่อยๆเอาไขควงดึง ตัวหนอนออกถ้าตัวหนอนมันใช้ไม่ได้ก็ดึงทิ้งไปเลยแล้วก็เอาไปซื้ออะไรที่ร้านเอลิเซียก็มีขายนะครับนี่ผม ไม่มีเวลาทำนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ต้องทำ saddle ถ้ามันทำแบบนี้ ไม่อยากเสีย saddle เก่าไปมันขันไม่ได้ช่างมัน เราถอดคอออกแล้วเอากระดาษทรายรองคอขึ้นมาหน่อยก็ได้ครับกระดาษทรายรองคออย่างเงี้ยลองสัก2แผ่นก็พอครับเบอร์สัก600 800เนี่ยลอง2แผ่นก็อยู่แล้ว ไม่ได้สูงมากนะครับสมัยก่อนผมทำ setup ปีศาจก็ชินกับเรื่องพวกนี้นะครับกีตาร์ญี่ปุ่นเนี่ยมันเสียงดีมากแต่ว่าจะให้คอมันตรงเป๊ะ ไม่ติด fret เลยอะไรอย่างเงี้ยสายเตี้ยเลยมันทำไม่ได้ครับ มันก็แลกกันนะครับแต่เสียงมันดีมากนะครับ เอาละเดี๋ยวลองคลิปคร่าวๆผมจะต่อตรงเข้าไปที่แอม Micro Cube เหมือนเดิมนะครับ ใบเล็กๆนี่แหละครับเดี๋ยวจะวางมือถือไว้ตรงนี้แหละเราจะกลับหน้ากล้องมาฝั่งนี้ให้เห็นกีตาร์นะครับเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะครับ ให้ดูสภาพแล้วนะครับความสูงของสายแล้วนะครับบาย สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันที่ 5 เมษายน 67 นะครับตอนนี้เวลาเที่ยง 20 นาทีครับ เดี๋ยวผมจะอัดคลิปเสียงของ TOMSON ให้ฟังนะครับ อย่างที่บอกนะครับ สวยมากนะ นี่ครับดูลายไม้สิฮะ ไม้แอสสวยมากนะครับ ตอนนี้สายมันสูงอย่างที่บอกนะครับสายมันสูงขนาดนี้อย่างที่บอกมันไม่ได้โค้งแบบโอ้ยต้องให้เตี้ยโค้งตาม fret หรือว่าสูง จังเลยอยากให้มันติด fret เลยมันทำไม่ได้นะครับกีตาร์ญี่ปุ่นเก่าๆเนี่ยแต่ข้อดีของมันก็คือเสียงมันจะดีมากกว่ากีตาร์ใหม่ๆเยอะ นะครับ saddle ถ้าผมจำไม่ผิดนะอย่างที่บอก มันมีบางตัวที่ตัวน็อตตัวหนอนเนี่ยสนิมมันเกาะจนไม่สามารถไขขึ้นไขลงได้แล้วถ้าจำไม่ผิดนะ แต่เราสามารถถอด saddle ออกไปแช่น้ำมันให้สนิมมันคลายแล้วก็ ค่อยๆ ถอนค่อยๆหมุนให้ saddle ใช้งานได้ตัวหนอนนะครับตัวหนอนมันนะ หรือ เอาครีมตัดออกไปเลยแล้วเปลี่ยนตัวหนอนใหม่ที่ร้านพี่เชียนเอลิเซียก็มีขายครับ ถ้าขี้เกียจทำตรงนี้ไม่ต้องมาอยากไปแช่น้ำอะไรทั้งนั้นน้ำมันอะไรทั้งนั้นก็ เอากระดาษทรายรองคอขึ้นมาสายมันก็จะรองขึ้นมาสูงได้ครับ เอาละ ทีนี้ผมเล่น touching นี้ได้ครับสบายมากคือผมไม่ซีเรียสว่าต้องสายเตี้ยต้องโค้งตาม fret อะไรครับ touching ไหนก็เล่นได้หมดครับขอให้เสียงมันดีเถอะ ผมจะลองให้ฟังไปอัพตัว bridge ก่อนเลยนะครับตัว bridge ล่างสุดเลยนะครับ ต่อเข้าแอม Micro Q นะครับ ขนาดตัว bridge ตัวเดียวยังไม่บางเลย ผมเปิด reverb นิดเดียวนะครับ pick มันหล่นหายไปไหนไม่รู้ พอแก๊กที่2นะครับมันจะมี3แก๊กใช่ไหมครับ1 2 3อยากได้แก๊กผสมตรงนี้ทำยังไงครับไม่ต้องไปเปลี่ยน selector ครับแค่ผลักขึ้นมานิดเดียวให้มันค้างอยู่ตรงกลาง ให้มันค้างตรงกลางระหว่างตรงนี้ครับเราจะได้แก๊ก2แล้วผสม bridge กับกลาง ดูเวลาที่เสียงมันนิ่งครับกีตาร์เก่าๆที่บอกว่าไม้แห้งเนี่ยเวลาเสียงมันนิ่งๆแบบนี้ครับ มันดูดลำโพงแอม อย่างนี้เลยครับมันได้แบบแป้งป้องแป้งแป้งมันดูดูดู ผมขอเพิ่มตรงนี้นิดนึงครับ ผมเพิ่ม volume ตู้แอมนะครับ แก๊ก2ผ่านไปนะครับแก๊ก3ครับ ตัวนี้ตัวเดียวครับ ผมพยายามเล่นในสิ่งที่มันเหมือนกันคล้ายๆกันคอร์ดเดียวกันนะครับจะได้ฟังความแตกต่างของเสียงออกนะครับ ปกติแก๊ก3ตัวเดียวเล่นไม่ได้ใช่ไหมครับเสียงมันจะแบบไม่ได้เลยอันนี้ตัวเดียว <laughs> เสียงดีเลยครับ เสียงเหมือนเทเลเลยครับ งั้นเราเอา pick ดีดบ้าง pick แล้วนะครับ เสียงดีหมดไม่ว่าจะ pick หรือนิ้ว ต่อไปเป็นแก๊ก4ทำยังไงครับ ก็ผลักขึ้นมาครึ่งหนึ่งระหว่าง มันนี่มีแก๊กให้เราใช่ไหมครับเราก็ผลักมาครึ่งเดียวมันก็จะกลายเป็นแก๊ก4ผสมครับแก๊ก4 neck กับกลางครับ สุดท้ายแก๊ก neck ครับ ตัวบนสุด โทนก็ลดได้นะครับ โทนปรับไม่ได้เดี๋ยวต้องดูวงจรมันไม่ได้ยากเย็นครับไล่วงจรโทน อาจจะสายหลุดอะไรเงี้ยครับไม่ได้ยากเย็นอะไร ผมทำให้ได้สบายมากครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะลองปรับ reverb นะครับแล้วลองเล่นแบบ feel ให้ลองฟังนะครับว่า มันเสียงมันเวลามันใส่เสียงแตกก็เยอะแล้วกีตาร์เก่าๆเนี่ยเสียงมันดีมันใหญ่ชัดกว่ากีตาร์ใหม่ๆเยอะมากครับ ลองดูนะครับเสียงมันจะหนาเหนียวมากครับ ตัวบิดนะครับ แต่ผมจะลองเอา reverb ปิดให้ฟังนะครับว่าเสียงมันหนาเหนียวยังไงครับเวลากีตาร์เก่าๆปีเก่าๆแล้วก็สายมันสูงหน่อยเนี่ย เสียงมันเป็นยังไงเนี่ยครับผมปิด reverb ให้แล้วนะครับ มันชัดแล้วเป็นลูกมหึมาครับ สายเตี้ยๆแล้วก็ อะไรพวกนั้นมันไม่ได้สร้างกำลังของเสียงแบบนี้นะครับ
ขอ ให้เธอ รู้ไว้เลย หากฉัน ไม่มีเธอ ก็ไม่อยากหายใจ